อาจารย์ขา
จ๋า
ทำไมเขาทำประตูด้านเดียวอ่ะ
ครูเคยพูดไปแล้วในคลิปอื่นๆว่า
อ่าฮะ
ปราสาทขอมเนี่ยเขามีกลวิธีการสร้างคือเขาไม่มีเสารับน้ำหนัก
อืม
เขาจะใช้ฝาเนี่ยเป็นตัวรับน้ำหนักถ้าในทางวิศวะเขาเรียกว่าสร้างแบบ
อืม
ถ่ายน้ำหนักจากหลังคาสู่ฝาภาษาอังกฤษเรียกว่า
ค่ะ
wall bearing เพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าหลังนี้มันเสร็จเนี่ยมันจะมียอดสูงขึ้นไปอีกตั้ง5ชั้น ซึ่งทำด้วยหิน
อืม
มันหนักมาก
ค่ะ
ทีนี้ ฝาเนี่ย ด้านอื่นๆเนี่ย
อือหือ
ถ้าเจาะช่องประตูเยอะ มันจะทำให้รับน้ำหนักของส่วนยอดไม่ได้มันจะพัง เขาก็เลยทำเหมือนมีประตู
อืม
แต่ปิดไว้ที่เราเรียกว่าประตูหลอก
อืมด้านโน้นนะคะทุกคนนี่นู่นนู่น
นี่คือสาเหตุที่ต้องหลอกกันเพราะฝาเป็นตัวรับน้ำหนัก
รับน้ำหนัก
แล้วยอด
อ่า
นั้นหนักมาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นปราสาทขอมทุกแห่งมีประตูหลอกหน้าต่างหลอกที่นี่มีประตูเข้าจริงๆด้านเดียวเข้าออกด้านเดียวคือด้านทิศตะวันออก
อืม ค่ะ ก็คือด้านนี้
อีก3ด้านเป็นประตูหลอกหมดเลย
อ่าโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ